Station.
This is Met one oh seven F M.
Met in Focus.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met in Focus.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met in Focus.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
ฟังแล้วก็ชมอยู่นะคะผ่านทางไลฟ์ของเราแล้วก็ผ่านทางคลื่นวิทยุด้วยนะคะวันนี้ MET in Focus ของเรานะคะเราจะมาพูดคุยนะคะ topic ของเราค่ะ Fiber ยกหน้าจิ๋วแต่แจ๋วนะคะยกชัดลงลึกอยู่ทนค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะกับนายแพทย์รัศภูมิสุเมธีวิทย์นั่นเองนะคะแพทย์ผิวหนังเฉพาะทางเลขที่ใบอนุญาตหนึ่งเก้าแปดหกสามนั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีชื่อเสียงเรียงนามนะคะก็น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าไม่ต้องผ่าไม่ต้องเย็บนะคะพักฟื้นเล็กน้อยแต่ก็สวยได้เลยนะคะเรามาทำความรู้จักนะคะกับโปรแกรมที่ใช้ Fiber ยกหน้าที่ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนนะคะก็พูดถึงแล้วก็กำลังเป็นกระแสกันนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณหมอจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนเราเคยคุยแล้วตั้งแต่มันมาแรกๆเนาะคุณหมอจำได้ไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหม
จำได้ว่าเคยคุยอยู่
ค่ะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคาว่าคนยังไม่ค่อยเก็ตยังไม่ค่อยเห็นภาพแต่ตอนเนี้ยคนเริ่มมาให้ความสนใจกันเยอะมากขึ้นเลยค่ะคุณหมออยากจะให้คุณหมอพูดถึงนิดนึงนะคะว่า
ครับผม
จริงๆแล้วมันคืออะไรคะคุณหมอ Fiber ยกหน้าเนี่ย
คือจริงๆแล้วมันเป็นเลเซอร์ชนิดหนึ่งนะครับ มันเป็นเครื่องเลเซอร์ตัวหนึ่งนะครับ โดยการใช้แสงสีฟ้าร่วมกับรังสีอินฟราเรด
ค่ะ
คือเลเซอร์สองอย่างประกอบกัน เลเซอร์อันนึงเนี่ยอยู่ในกลุ่มกลุ่มแสงสีฟ้า อีกอันนึงคือเป็นอินฟราเรดนะครับ แล้วก็ใส่เป็นเอ่อมันจะต่อกับสายที่เรียกว่า fiber optic นะครับ แล้วก็เป็นการ
ค่ะ
คือปกติเนี่ยโดยทั่วไปเวลาที่เราทำเลเซอร์เวลาเราพูดถึงเลเซอร์เพื่อผิวหน้าต่างๆมันเข้าจากภายนอกถูกไหมครับ
ค่ะ
ว่าจะยิงตัวนั้นตัวนี้พิโก้ pico หรืออะไรก็แล้วแต่มันยิงเข้าจากภายนอกครับ แต่ว่าเข้าไปถึงข้างในเนี่ยมันก็จะโดนลดทอนพลังงานลงไป แต่หลักการของตัวเนี้ยคือแทนที่จะยิงจากภายนอกครับยิงเข้าภายในเลย
อืม
จะยิงเข้าภายในยังไงก็คือต้องเจาะรูเล็กๆนะครับสายสาย fiber optic ลงไปใต้ผิวหนังแล้วให้เลเซอร์ออกทางปลายของสาย
ค่ะ
fiber optic เพื่อไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนโดยใช้ความยาวคลื่นของเลเซอร์สองชนิด ตัวหนึ่งคือเป็นตัวสีน้ำเงิน อีกตัวหนึ่งเป็นความความยาวคลื่นอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าอินฟราเรดครับ
อา
ก็จะช่วยเรื่องการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนขณะเดียวกันไม่ใช่แค่กระตุ้นคอลลาเจนอย่างเดียว
ค่ะ
ช่วยลดละลายพวกไขมันส่วนเกินในคนที่มันบางทีหน้าห้อยแล้วมีไขมันเยอะเราก็สามารถที่จะลดไขมันส่วนเกินได้ด้วยอย่างเงี้ยครับเป็นต้น
อ๋อ ก็น่าสนใจมากๆ แล้วคุณหมอเวลาเราสอดเข้าไปเนี่ย คือเราจะต้องมีการ เอ่อ เปิด หรือว่ามัน เพราะว่ามันบอกว่าไม่ต้องผ่าตัด มันเข้าไปยังไงคะคุณหมอ
ไม่ผ่าตัดเขาเรียกเป็น minimal invasive นะครับ
อะฮะ
ก็คือเจาะรูเล็กๆนะครับแล้วก็ใส่ตัวตัวตัวสาย fiber optic ตัวนี้มันเล็กมากครับมันเข้าไป
ค่ะ
แล้วเราก็ปล่อยพลังงานตลอดแนวข้างใต้ผิวหนังเราได้เลยครับคนไข้ที่มีปัญหาหน้าหย่อนคล้อยก็ทำให้ดูกระชับมากยิ่งขึ้นเป็นต้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็สามารถจะยิงไปได้หมดทั่วทุกพื้นที่ผิวของใบหน้า แล้วก็สามารถจะไปเน้นตรงส่วนที่คนไข้มีปัญหาได้เยอะซึ่งแต่ละคนอาจจะมีความแตกต่างกันผลลัพธ์ที่ได้ก็คือมันเนื่องจากเข้าไปใต้ผิวหนังเลยอ่ะมันเข้าไปจากภายในเลยอ่ะ
ค่ะ
มันจะได้ผลดีกว่าพวกกลุ่มเลเซอร์ที่จากภายนอกนะครับดังนั้นก็คือเกิดการสร้างคอลลาเจนช่วยเรื่องกระชับผิวช่วยเรื่องริ้วรอยช่วยพวกรูขุมขนนะครับผิวที่มันมีความหย่อนคล้อยก็จะดูกระชับยกขึ้นอันนี้คือหลักการครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือที่เขาเรียกกันว่า Blue Endo Lifting ใช่ไหมคุณหมอ เป็นโปรแกรม
ใช่ครับอันนี้คือตัว Blue Endo Lifting ตัว Blue นี่ก็คือสื่อถึงตัวแสงเลเซอร์ที่อยู่ในช่วงความยาวคลื่นที่เป็นสีน้ำเงินนะก็คือ สี่ร้อยสี่สิบห้า นาโนเมตร
ค่ะ
อีกอันนึงเป็นความยาวคลื่น เก้าร้อยเจ็ดสิบ นาโนเมตรเป็นความยาวคลื่นอยู่ในอยู่ในช่วงอินฟราเรดนะครับก็เกินเกินแปดร้อยไปเขาเรียกอินฟราเรดเกิน เจ็ดแปดร้อย นะฮะแล้วตัวนี้ก็คือจะเป็นอยู่ในความความยาวคลื่นตรงนั้นทั้งคู่ช่วยร่วมกันในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและสามารถจะปรับโหมดลดไขมันได้ด้วยในคนที่มีไขมันเยอะนะครับคนที่ไม่ได้มีไขมันเยอะก็ใช้แค่การกระชับอย่างเดียวก็ได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วแล้ว เออมันมันเอ่อเทคนิคมันต่างกันไหมคะคุณหมอว่าเวลาแบบบางคนอยากลด fat บางคนอยากจะกระชับอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
ต่างกัน คือจริงๆการกระชับเนี่ยทุกคนอยากกระชับอยู่แล้วทุกคนไม่ว่าจะเป็นเคสที่หน้าตอบหรือเคสที่ volume เยอะอันนี้ก็อยากกระชับอยู่แล้วแต่เคสที่
ค่ะ
volume เยอะเราอาจจะใช้การปรับโหมดนะครับแล้วก็วิธีการอาจจะต้องเข้าไปลึกกว่านั้นอีกไม่ได้แค่ใต้ผิวหนังลงไปบางจุดลงไปใต้เพราะเราต้องการจะไปละลายตรงส่วนเกินของเขาออกด้วยครับอันนี้เป็นต้น
อืม อานะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความรู้สึกเวลามันเข้าไปคุณหมอมันจะรู้สึกยังไงอะ feel เหมือนร้อยไหมไหมคุณหมอ
จริง เอ่อ คนไข้อาจจะรู้สึกคล้ายๆอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วปกติอ่ะก่อนจะทำอะเราจะฉีดยาชาก่อนฮะ
ค่ะ
ก็จะเจ็บตอนยาชานิดหน่อยแต่ตอนทำอ่ะคนไข้จะไม่รู้สึกแล้ว
อ๋อ
เพราะไม่รู้สึกเลยตอนทำไม่รู้สึกเพราะว่าชาแล้วครับ
อ๋อ
ต้องใช้ยาชาก่อน
อ๋อโอเคก็ก็ถือว่าหลังจากยาชาไปคนไข้ก็นอนชิลสบายเลย
ใช่ครับไม่รู้สึกแล้วมันมันชาแล้วครับ
ค่ะคุณหมอคะจริงๆแล้วเอ่อโปรแกรม Blue Endo Lifting เนี่ยมันต่างกับพวกแบบเครื่องอื่นๆยังไงบ้างคะคุณหมอคือมันดีกว่ายังไง
ตัว อย่างที่บอกครับคือว่ามันเข้าไปสัมผัสที่ใต้ผิวหนังโดยตรงมันก็จะเป็นการให้ผลในการสร้างคอลลาเจนได้ดีตรงบริเวณนั้นเลยแบบเข้าไปถึงตรงจุดเพราะเลเซอร์ที่มาจากเอาพูดถึงกลุ่มเลเซอร์ก่อนกลุ่มเลเซอร์ที่เรายิงจากภายนอกเช่นไม่ว่าจะเป็น Pico จะเป็น blah blah อะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
มันจะมันจะมันจะมันสัมผัสที่ผิวข้างข้างบนพอเข้าไปถึงข้างล่างมันน้อยแต่ตัวนี้คือการสร้างคอลลาเจนตรงบริเวณนี้เลยนะครับอันนี้คือหลักหลักการของตัวนี้คือสร้างคอลลาเจนบริเวณชั้นที่อยู่ใต้ผิวหนังที่เรียกว่าชั้น subdermal นะครับคือใต้ผิวหนังแต่ก็จะต่างกันแบบแต่ละแต่ละเครื่องที่เป็นกลุ่มยกกระชับแต่ละเครื่องก็มีความแตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเช่นถ้าเป็นโปรแกรมเอา Ultherapy อย่างเงี้ยอันนั้นเนี่ยไปโฟกัสที่ชั้น
ค่ะ
SMAS มันก็อยู่คนละชั้นกันคือหน้าคนเรามันมีหลายชั้นทุกชั้นมีปัญหาหมดการใช้เครื่องแต่ละเครื่องอ่ะมันจะไปโฟกัสที่คนละชั้นกันดังนั้นถ้าคนที่ทำในหลายๆชั้นก็ยิ่งส่งผลได้ดีที่สุดครับ
อืม อ่าเอา
เป็นต้น
Ulthera เนี่ยคือชั้น SMAS
ชั้น SMAS
แล้ว Thermage นะคะคุณหมอ
ครับ Thermage เนี่ยจริงๆไปไปทุกชั้นเลยนะครับแต่ว่าอาจจะโฟกัสที่ชั้นบนๆเยอะหน่อยแต่มันก็จะคนละอย่างเอ่อถ้าเป็นในแง่แบบคอลลาเจนที่แบบได้คอลลาเจนที่เยอะๆเลยอ่ะตัวนี้ตัวนี้แน่นอนเพราะมันติดแต่มันอยู่ติดกับใต้ชั้นผิวหนังนะครับแต่ถ้าเป็นโปรแกรม
อ่า
Thermage อาจจะได้หลากหลายชั้นลงไปนะครับแล้วก็ตัว
อื ม
Ultherapy เนี่ยก็จะเป็นตรงบริเวณชั้นที่เรียกว่าชั้น SMAS ครับ
อ๋อโอเคดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราทำ endolifting แล้วจริงๆเราก็อาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องทำเครื่องที่เราพูดมาเมื่อสักครู่ก็ได้ไหมคะคุณหมอ
เอ่อจะไม่ทำก็ได้ถ้าคนไข้พอใจผลแล้วแต่ถ้าคนไข้อยากจะได้ผลมากขึ้นอีกไปโฟกัสที่ชั้นอื่นด้วยช่วยเสริมผลในการยกกระชับที่มากขึ้นอยากจะไปลงในชั้น SMAS ก็ใช้โปรแกรม Ultherapy โปรแกรม HIFU อย่างเงี้ยเป็นต้นได้ดูได้เลยครับ
อ่า ก็เข้าไปช่วยด้วยแล้วอย่างนี้เอาโอเคถ้าเราไม่ได้พูดถึงตัวเครื่องแล้วเนี่ยอยากทราบนิดนึงค่ะคุณหมอว่า แล้วคือคือมันต่างจากการผ่าตัดดึงหน้ายังไงคุณหมอโอเคอันนั้นแหละมันผ่าอยู่แล้วมันเป็นข้อแตกต่างเนาะอันนึงผ่าอันนึงไม่ผ่าแต่ว่ามันมันต่างกันยังไงบ้างคะคุณหมอผลลัพธ์ที่ได้
การผ่าตัด การผ่าตัดคือเอาเนื้อส่วนเกินออกในคนที่เนื้อเกินเยอะๆ ก็คือเอาเนื้อส่วนเกินออก
อืมค่ะ
คอลลาเจนไม่ได้รับการสร้างนะครับแต่ตัวเนี้ยคือเน้นการสร้างของคอลลาเจน ทำให้เกิดการยกกระชับเพราะเกิดจากคอลลาเจนที่สร้างเยอะ ดังนั้นการผ่าตัดเนี่ยก็คืออาจจะเห็นได้ชัดเพราะเอาเนื้อเกินออกแต่แน่นอนการผ่าตัดพอผ่านไปสองปีสามปีก็กลับมาเหมือนเดิมหน้าหน้าก็จะกลับมาสู่สู่สภาพเดิม
ค่ะ
หลังจากสองปีเนื้อไอ้ส่วนเกินมันค่อยๆกลับมาเพราะมันผิวเรามันจะมีความยืดออกอีกนะครับแต่ตัวเนี้ยมันเป็นการเหมือนเราไม่ได้ตัดเนื้อเกินออกแต่เป็นการสร้างคอลลาเจนให้กับผิวเรา
ค่ะ
ซึ่งดึงหน้าจะผ่าตัดดึงหน้าอันนี้ไม่ได้เป็นการสร้างคอลลาเจนมันก็จะเป็นคนละแบบกันครับ
อาโอเคไม่เหมือนกันแต่ถ้าสมมุติว่าเอ่ออย่างถ้าสมมุติเอ่อคนที่เข้ามาเนี่ยแล้วมีอายุแล้วแล้วมีความหย่อนคล้อยมากคุณหมออย่างงี้คุณหมอแนะนำว่าควรจะทำโปรแกรมแบบไหนคะ
ถ้าอายุเยอะสมมุติว่านะฮะสมมุติว่า
ค่ะ
คนอายุแปดสิบนะฮะยกตัวอย่างแปดสิบแล้วเนื้อเกินเยอะโอเคศัลยกรรมได้ถ้าคนไข้สะดวก
อา ค่ะ
แต่คนไข้กลุ่มนี้ก็มีมากจะเกินครึ่งหนึ่งแหละบอกยังไม่อยากผ่าตัด ก็ทำตัวนี้ได้
อ๋อ
แน่นอนนะฮะหรือคนที่อายุยังแบบสมมุติว่ากึ่งกึ่งกลางกลางอ่ะสามสิบ ปลายปลายสี่สิบห้าสิบ จนไปถึงหกสิบซึ่งอาจจะยังดูแล้วเนี่ยผิวยังดีอยู่
ค่ะ
ยังไม่ได้เนื้อเกินเยอะสามารถทำตัวนี้ได้เลยฮะ
อืมโอเคมันก็
จริงๆ จริงทำได้ทุกคนเอางี้ดีกว่าทำได้ทุกคนขึ้นอยู่กับต้องมาคุยกันว่าเขาสะดวกทำในแนวไหนเช่นบางคนอยากจะศัลยกรรมไปก่อนอ่ะศัลยกรรมเสร็จตัดเนื้อส่วนเกินแล้วค่อยมาสร้างคอลลาเจนก็มาทำตัวนี้ต่อได้ด้วยนะครับมันก็จะยิ่งดีมากยิ่งขึ้น
อา โอเคเข้าใจแล้วคือจริงๆอะตัวเนี้ยสามารถทำควบคู่กับหัตถการอื่นๆได้เลย
ทำได้เพียงแต่อาจจะอาจจะทำคนละรอบกัน
อืมแล้วคุณหมอแนะนำว่าเราจะต้องไปอันไหนก่อนสมมุติว่าในกลุ่มเลเซอร์เนี่ยเราควรจะเอ่อทำ Blue Endolifting ก่อนแล้วค่อยไปทำเครื่องต่อหรือว่าควรจะสลับกันยังไงคะคุณหมอ
เออ จริงๆได้หมดเลยคือถ้าเกิดว่าถ้าเราวิเคราะห์แล้วว่าปัญหารู้สึกว่าผิวเขาหลวม ผิวเขาหลวมเนื้อแบบเนื้อเหลวๆอะแสดงว่าคอลลาเจนด้านบนเขาเสียเยอะ
ค่ะ
แบบเนี้ยอาจจะทำตัวนี้ก่อนได้เลย
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็อาจจะสมมติอ่ะทำเสร็จแล้ว อ่ะเรียบร้อยแล้วอยากจะทำโปรแกรม Ultherapy ก็ไป Ultherapy ต่อได้เลยเหมือนกันอีกถัดมานะครับแต่ถ้าดูแล้วสมมติมีความคล้อยในระดับหนึ่งผิวแบบว่ายังมีความแน่นผิวไม่ได้หลวมมาก อ่ะอยากจะทำ Ultherapy ก่อนแล้วค่อยเก็บมาตัวนี้อันนี้ก็ได้มันขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์ครับว่าปัญหาของหน้าเขาว่าปัญหาหลักของเขาว่าคืออะไรที่ควรจะแก้ก่อนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะบางทีคาร่าเห็นว่าบางคนน่ะไม่ได้ทำทั้งหน้าด้วยคุณหมอแบบว่ามีแบบเปิดแค่ช่วงตาอะไรอย่างงี้มีไหมคะคุณหมอ
อ่ะมีครับก็คือสามารถมาเก็บเปลือกตาที่มันย้วยเปลือกตาตก ใต้ตาที่เป็นถุงอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ก็มาเก็บตรงนี้ได้หรือบางคนอาจจะกังวลความคล้อยเฉพาะจุดยกตัวอย่างเช่นอ่ะบางคนก็กังวลตรงกระเปาะแก้มตรงนี้ซึ่งคิดว่าปัญหาใหญ่ใหญ่ที่คนหลายๆคนกังวล
ค่ะ
ตรงนี้กังวลอาจทำแค่ตรงนี้ก็ได้หรือบางคนกังวลตรงบริเวณส่วนนี้ที่บริเวณเหนือร่องแก้มที่ห้อยลงมาแล้วกลายเป็นร่องแก้มก็มาเก็บเฉพาะช่วงนี้ได้หรือบางคนกังวลแค่เหนียงใต้คางเนื้อห้อยใต้คาง
ค่ะ ค่ะ
นะก็เก็บเฉพาะช่วงนั้นได้หรือบางคน
อืม
อยากทำทั้งหมดได้หมดอยู่ที่คนไข้ต้องการเลยครับ
แล้วแบบนี้ผลลัพธ์มันจะอยู่กับเรานานไหมคะคุณหมอ
ตัวนี้นะครับคือมันเป็นการสร้างคอลลาเจนแต่แน่นอนคอลลาเจนเราก็จะต้องลดลงตามวันละเวลานะครับนั้นโดยทั่วไปในการทำหนึ่งครั้งก็อยู่ประมาณ
อ๋อค่ะ
หนึ่งถึงสอง ปีครับ
โอ้ ถ้ารักษาดีๆก็อยู่สองปีนานมากเหมือนกันนะคะคุณหมอ
ใช่ครับอยู่ได้ หนึ่งถึงสอง ปีเลยฮะ
อา โอ้ น่าสนใจมากๆเลย คือทำได้ คือสามารถลิปคออะไรอย่างงี้ได้หมดเลยเหรอคะคุณหมอ
ได้ครับตรงคอตรงคอได้เหนียงใต้คางได้แก้มล่างแก้มตรงช่วงนี้ได้
อืม
บริเวณหางตาบริเวณขมับถุงใต้ตาอย่างเงี้ยทำได้ครับ
ค่ะ แล้วบอกว่าตอนนี้ที่คลินิกคุณหมอเนี่ยคนมาทำโปรแกรมนี้ค่อนข้างเยอะทำบริเวณไหน
เยอะมาก
ทำบริเวณไหนบ้างคะที่เป็นแบบจุด
ส่วนใหญ่คนไข้ทำทั้งหน้า
อ๋อ มันทำ
ส่วนใหญ่คนไข้ทำทั้งหน้าเลย
อ๋อ มันทำทั้งหน้าได้ แล้ววิธีการแบบว่าดูแลรักษาหลังจากนั้นนะคะคุณหมอมันมีไหมที่แบบว่าไม่ห้ามโดนความร้อนห้ามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอ
ไม่มีไม่มีหลักเพียงแต่ว่าหลังทำมันจะบวมแน่นอนหลังทำนะฮะเพราะตัวนี้เป็นตัวที่ได้ผลเยอะเขาเรียกเหมือน
ค่ะ
no pain no gain คือหมายความว่าอะไรที่ทำแล้วแบบได้ผลเยอะสร้างคอลลาเจนเยอะคนไข้จะมีบวมอยู่แล้วนะครับคราวนี้ก็อาจจะบวมสักราวๆสักอาทิตย์หนึ่งโดยประมาณนะครับบวกลบแล้วก็ในระหว่างนั้นถ้าให้ดีเนี่ยช่วงโดยเฉพาะวันแรกจะมีแนะนำให้พันไม่ใช่พันเขาเรียกว่าตัว
ค่ะ
wrap wrap ให้ผิวอะมันติด
อ๋อ
มันจะไม่ดี wrap เข้าไป
ค่ะ
ทำให้ผิวโดยเฉพาะในวันแรกหลังจากหลังจากวันแรกไปก็อาจจะ wrap เฉพาะตอนก่อนตอนกลางคืนก็ได้ระหว่างวันก็ไม่ต้อง wrap ก็ได้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ โอ้ มันเป็นหัตถการที่น่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคุยกับคุณหมอเรื่อง En- เอ่อ Blue Endo Lifting ตอนนั้นเนี่ยมัน มันยังใหม่มากเลย มันแบบ แล้วก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย แต่เดี๋ยวนี้เริ่มเห็นคนแบบให้ความสนใจค่อนข้างเยอะมากเลยเหมือนกันนะคะ
จริงๆก็ จริงๆสองปีละ
ค่ะ
เข้ามาประมาณสองปีแล้วก็หมอเองก็เป็นวิทยากรบรรยาย
ค่ะ
สอนให้กับให้กับตัววิธีนี้ให้กับคุณหมอทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยครับ
อืม ค่ะ แบบ แบบนี้เนี่ย คาร่าอยากทราบคุณหมอว่าการที่เราทำ Blue Endo Lifting แล้วเนี่ย มันก็คนก็เปลี่ยนจากการฉีดฟิลเลอร์เปลี่ยน move ไป
แก้คนละอย่างอย่างที่บอก
อ๋อแก้คนเลยอะ
เคยเล่าให้ฟังว่าเวลาโครงสร้างเราทรุดตัว
ค่ะ
เราใช้โปรแกรมฟิลเลอร์ช่วยเพราะว่ากระดูกกับไขมันลึกมันฝ่อตัวลงทำให้หน้าเราหย่อนจากความทรุดตัวของโครงสร้างเราใช้ฟิลเลอร์แก้ชั้นล่างชั้นกล้ามเนื้ออย่างเช่นกล้ามเนื้อที่เราบีบแล้วเกิดริ้วรอยหรือกล้ามเนื้อที่มันดึงให้หน้าหย่อน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ากล้ามเนื้อมันดึงแรงเราใช้โบท็อกคลายใช้โปรแกรมโบท็อกคลายแต่ตรงนี้คือสร้างคอลลาเจนที่ด้านบนของผิวเลยแล้วเป็นตัวที่สร้างคอลลาเจนได้เยอะที่สุดตอนนี้ครับ
อืม ค่ะ เออก็
ในตรงนี้
ทุกตัวนี้ก็คือมีวิธีแก้ปัญหาต่างกันไปเนาะ
ใช่ครับแต่ทุกคนมีปัญหาทุกชั้นอยู่แล้ว
นะคะ
แล้วแต่ปัญหาไหนจะมากหรือน้อยอย่างเงี้ยครับ
อ่าตัวนี้มันก็จะไปช่วยเรื่องคอลลาเจนงั้นถามคุณหมอดีกว่าว่าอะไรคือตัวทำลายคอลลาเจนมากที่สุดคะคุณหมอ
หลายอย่าง อะไรมากสุดมีหนึ่งตั้งแต่แสงแดดแน่นอนนะครับ
ค่ะ
สองมลภาวะต่างๆที่เราคำว่ามลหมายถึงว่าตัวอนุมูลอิสระ
ค่ะ
อนุมูลอิสระจะได้จากสิ่งภายนอก เช่นพวกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า หรือแม้แต่อาหารที่เรากิน พวกนี้ก็เป็นอนุมูลอิสระนะครับ อาหาร
อืม
พวกเอ่อ processed food พวกเอ่อหรือว่าอีกหนึ่งคือตอนนี้ที่ concern กันมากเลยคือไมโครพลาสติก
ค่ะ
ไมโครพลาสติกที่อยู่ในชีวิตประจำวันเราหลายคนไม่รู้ แล้วพวกนี้ก็ไปสะสมร่างกายแล้วก็เกิดอนุมูลอิสระ แล้วก็ทำให้เกิดกระบวนการ inflammation การอักเสบในร่างกาย แล้วก่อให้เกิดความแก่ชราได้ด้วยครับนะครับรวมทั้งหมดการใช้ชีวิตนะชีวิตที่มันไม่ดีการได้รับสารอนุมูลอิสระต่างๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการสูบการดื่มต่างๆ อันนี้ก็จะมีผลเหมือนกันเช่นเดียวกันครับ
โอเคท้ายนี้ถ้าสมมติมีใครอยากตัดสินใจว่าเออเนี่ยกำลังจะอยากจะเข้าวงการ Blue Endo Lifting คุณหมอต้องให้เตรียมตัวยังไงบ้างคะ
จริงๆก็ไม่มีอะไรมากเพียงแต่คนไข้ต้องเข้าใจก่อนว่าอาจจะมีอาการบวมประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับหลักๆประมาณอาทิตย์หนึ่งคนไข้อาจจะดูเวลาที่คนไข้สามารถที่จะบวมได้นะครับหรือคือจริงบวมเนี่ยมันใส่แมสได้นะครับถ้าถ้าคนไข้ไม่ไมสมมติว่าช่วงระหว่างนั้นเท่ากับคือถ้าไม่ไมเลยปล่อยบวมได้เนี่ยก็โอเคนะครับหรือบางคนแบบเออต้องไปเจอคนนั้นเราไม่อยากให้บวมแบบไม่เห็นนะก็ใส่แมสเอาแต่คือต้องรับสภาพก่อนว่าต้องเข้าใจก่อนว่าบวมประมาณหนึ่งสัปดาห์โดยประมาณนะครับอย่างเงี้ยครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรต้องเตรียมตัวพิเศษครับ
ค่ะ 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 โอ โอเควันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะมามอบความรู้ให้กับ Medsters นะคะ
ยินดีครับ ยินดีมากครับขอบคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะเอาล่ะนะคะก็วันนี้นะคะได้รับความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะคะคุณหมอก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับ Blue Endo Lifting นั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนายแพทย์รัศภูมิสุเมธีวิทย์ด้วยนะคะแพทย์ผิวหนังเฉพาะทางเลขที่ใบอนุญาตหนึ่งเก้าแปดหกสามค่ะครั้งหน้า Med in Focus นะคะเราจะมาโฟกัสเรื่องราวความสวยความงามหรือสุขภาพเรื่องใดติดตามได้ทุกวันจันทร์เลยนะคะช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงยี่สิบ ถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบ นะคะติดตามได้เลยกับ ดี เจ คาร่านะคะ
Met in Focus.
Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met in Focus.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met in Focus.